ตลาดอสังหาริมทรัพย์สหรัฐกำลังเผชิญภาวะ oversupply ปี สองพันยี่สิบห้า กำลังกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของตลาดที่อยู่อาศัยในสหรัฐบ้านที่ขายไม่ออกกำลังสะสมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ราคามีแนวโน้ม ปรับตัวลง และเจ้าของบ้านหลายรายกำลังเผชิญกับ ค่าครองชีพสุดช็อกจากภาษีทรัพย์สิน และค่าประกันบ้านที่พุ่งสูง วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึง แปด เมืองที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากการเพิ่มขึ้นของอุปทานบ้าน และสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับตลาดคอนโดในฟลอริดาที่อาจเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงทิศทางตลาดอสังหาทั่วโลก ใครที่ติดตามแนวโน้มเศรษฐกิจ หรือกำลังมองหาสัญญาณฟองสบู่ อสังหาริมทรัพย์บอกเลยว่าห้ามพลาด ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐกำลังเผชิญภาวะ oversupply อุปทานบ้านเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในปี สองพันยี่สิบห้า จำนวนบ้านที่ประกาศขายในสหรัฐเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในเกือบทุกตลาด ความต้องการซื้อลดลงเนื่องจากราคาบ้านสูง และอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นทำให้บ้านขายยากขึ้น ส่งผลให้มีบ้านคงค้างในตลาดมากขึ้น และราคามีแนวโน้มปรับตัวลดลง ผลกระทบจากภาษีทรัพย์สิน และค่าประกันบ้าน เจ้าของบ้านในสหรัฐกำลังเผชิญกับช็อคด้านค่าประกันบ้าน และภาษีทรัพย์สินที่สูงขึ้น หลายรัฐเช่นฟลอริดา และลุยเซียนา มีค่าประกันบ้านเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา เจ้าของบ้านจำนวนมากโดยเฉพาะผู้สูงอายุ ที่ปลดภาระจำนองแล้วตัดสินใจไม่ต่อประกันภัย เพราะค่าใช้จ่ายสูงเกินไป ทำให้บางคนต้องขายบ้านย้ายออกจากพื้นที่ที่มีค่าครองชีพสูง ตลาดคอนโดกำลังถูกกดดันหนัก ราคาค่าดูแลและซ่อมแซมอาคารสูงขึ้นมาก โดยเฉพาะคอนโดเก่าในฟลอริดาหลังเหตุการณ์ตึกถล่มเซอร์ไฟคอนโด คอนแลบ เจ้าของคอนโดบางแห่งถูกเรียกเก็บเงินเพิ่มเติมถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ ประมาณ สามจุดห้า ล้านบาท เพื่อปรับปรุงอาคารให้เป็นไปตามมาตรฐานใหม่ ส่งผลให้ตลาดคอนโดในฟลอริดา และไมอามี่ซบเซาอย่างรุนแรง เมืองที่มีสต็อกบ้านพุ่งสูงสุด แปด อันดับ เดนเวอร์ โคโลราโด บวก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ การย้ายเข้าลดลง และมีการสร้างบ้านใหม่จำนวนมาก ออร์แลนโด ฟลอริดา บวก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ การย้ายถิ่นฐานชะลอตัวจากช่วงโควิด คิงสปอร์ต เทนเนสซี บวก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อุปทานเพิ่มขึ้นแม้ยังต่ำกว่าช่วงก่อนโควิด ทูซอน อาริโซนา บวก สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ผู้ซื้อเริ่มมีอำนาจต่อรองมากขึ้น เนเปิล ฟลอริดา บวก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดหรูที่เคยแข็งแกร่งเริ่มอ่อนตัวลง ไมอามี่ ฟลอริดา บวก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลกระทบจากค่าประกันบ้านและตลาดคอนโดซบเซา เบอร์ลิงตัน เวอร์มอนต์ บวก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แนวโน้มการเพิ่มขึ้นของบ้านประกาศขายเริ่มขยายไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซาวานนา จอร์เจีย บวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ สต็อกบ้านเพิ่มขึ้นมากที่สุดในสหรัฐ แนวโน้มดอกเบี้ยและผลกระทบต่อตลาด อัตราดอกเบี้ยเงินกู้บ้านยังคงสูงที่ระดับ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตลาดชะลอตัว แม้ธนาคารกลางสหรัฐจะเริ่มลดอัตราดอกเบี้ย แต่ยังไม่ส่งผลต่ออัตราดอกเบี้ยกู้บ้านมากนัก หากอัตราว่างงานเพิ่มขึ้นอาจทำให้เกิดวิกฤตในตลาดอสังหาริมทรัพย์คล้ายปี สองพันแปด ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐกำลังเผชิญกับภาวะ oversupply ที่เกิดจากราคาบ้านที่สูงเกินไปอัตราดอกเบี้ย ที่ยังอยู่ในระดับสูง และค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นส่งผลให้ผู้ขายต้องปรับราคาลง เพื่อดึงดูดผู้ซื้อ โดยเฉพาะในตลาดคอนโด และเมืองที่มีการย้ายถิ่นฐานลดลงแนวโน้มนี้ อาจเป็นโอกาสสำหรับผู้ซื้อที่รอคอยจังหวะเข้าตลาดในช่วงราคาปรับฐาน ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดไลค์กด Subscribe เรียนรู้จากผู้คนทั่วโลกบิตคอยน์เทคโนโลยีการเงิน พร้อม mindset ที่มองไปในอนาคตก่อนใคร แล้วพบกันในคลิปต่อไป
Stack sats, stay humble.